สวัสดีครับ ผมพามาชมที่ดินปลูกบ้านที่สวยนะครับ วิวท้องนาวิวภูเขา เนื้อที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง 189 ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชม บรรยากาศของที่ดินแปลงนี้นะครับ ขอกลับกล้องก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ท่ามกลางท้องนานะครับ อันนี้ข้าว ของเพื่อนบ้านนะครับ อยู่หลังที่ดินของเรากำลัง เจริญงอกงามเลยนะครับเพิ่งหว่านไป แล้วก็ ด้านข้างที่ดิน เป็น วิวภูเขานะครับด้านขวา หาที่ดินปลูกบ้านท่ามกลางธรรมชาติไม่ไกลทะเลนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลย ล้อมรั้วไว้รอบตัวบริเวณที่ดินเลยนะครับ อันนี้ด้านขวาก็จะเป็นวิวเขา มีเพื่อนบ้านอยู่รอบตัว ที่ดินเลย แล้วก็ แวดล้อมไปด้วยท้องนานะครับ ที่ดินถูกปรับถมไว้สูงกว่าที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้าที่ดินที่ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะ กว้าง 25 เมตรนะครับ ส่วนด้านลึกเข้ามาก็ 36 เมตรนะครับ ลายล้อมไปด้วยท้องนาเลยนะครับ ที่ดิน ท้องนาด้านขวานี่ก็เพิ่งหว่านไปนะครับ เพิ่งจะเตรียมตัวหว่านนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ ซื้อไว้ปลูกบ้านอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา แล้วก็ห่างจากสุขุมวิทเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เดินทางไปพักผ่อนชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ห่างจากสุขุมวิทเข้ามาเพียง 5 นาทีเท่านั้น ที่ดินก็ ปัจจุบันก็ล้อมรั้วไว้รอบบริเวณที่ดินเลยนะครับ ด้านหน้าเราก็มีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลัง แล้วก็ด้านซ้าย ก็มีเพื่อนบ้านอีก 4-5 หลังนะครับ กำลังสร้างอยู่ริมถนนนู่นหลังหนึ่ง ก็เริ่มมี เพื่อนบ้านที่ชอบ ธรรมชาติ ทิวเขาท้องนา กำลังเข้ามาสร้างบ้านในบริเวณนี้กันนะครับ อากาศบริสุทธิ์เลยนะครับ อยู่แถวนี้ไม่มีโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศของ ด้านหน้าที่ดินนะครับ ก็ ที่ดินแปลงนี้พร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับ ถูกปรับถมไว้ให้ด้วยดินแดง หรือจะปลูกผลไม้เป็นทุเรียนสักแถวหนึ่งด้านข้างนี้นะครับ บริเวณ ด้านข้างนี้ก็น่าจะปลูกได้สักประมาณ6ต้น หรือจะปลูกด้านหลังบ้านนี้ก็ประมาณ4ต้นนะครับ เป็นทุเรียน ถ้าไม่รีบร้อนก็ ใส่ทุเรียนต้นเล็กๆ หรือว่าถ้าอยากให้ได้ลูกเร็วก็ซื้อทุเรียนเข่งมาปลูกนะครับ ก็จะเป็นบ้าน ที่ปลูกอยู่ท่ามกลาง ท้องนา มีวิวภูเขาอยู่ด้านขวา ผมซูมวิวเขาให้ดูอีกทีนะครับ เป็นที่ดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใกล้หาดแหลมแม่พิมพ์ เข้าจากสุขุมวิทมาเพียง5 นาทีเท่านั้นนะครับ หน้าที่ดินก็ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ อันนี้เป็นถนน คอนกรีต ที่อยู่หน้าที่ดิน แล้วก็ตรงข้ามถนนมาก็จะเป็นลำรางน้ำสาธารณะนะครับ สามารถที่จะ ดึงน้ำไปใช้รดผลไม้ ถ้าเราปลูกผลไม้ ที่ในตัวบ้าน บริเวณข้างบ้านนะครับก็จะใช้น้ำตรงนี้เข้าไป รดน้ำได้นะครับ เดี๋ยวถ้านานี้เพื่อนบ้านเขาหว่าน ข้าวแล้วก็จะขึ้นเขียวขจีแบบด้านหลังกับด้านข้างที่ดินเราเลย ที่ดินก็จะเริ่มที่ตรงนี้นะครับ หลักโฉนดจะอยู่ตรงนี้ น้ำประปามีลงมาให้เสร็จแล้วนะครับ น้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างท่าถนนพร้อมนะครับ อินเทอร์เน็ตพร้อมครับ สามารถซื้อแล้วก็สร้างบ้านในสไตล์ของตัวเองได้เลย อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับ ที่ดินแปลงนี้ ก็เป็นชาว ดั้งเดิมเป็นชาวพื้นถิ่นของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกที่ดินอีกแปลงหนึ่ง ที่เหมาะกับการปลูกบ้านท่ามกลาง ทิวท้องนา ที่เขียวขจีเลยนะครับอันนี้เป็นท้องนาที่ ถัดจากที่ดินของเรามาแล้วก็ ด้านหลังที่ต่อเป็นท้องนาที่ผมรีวิวให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็อยู่ท่ามกลางท้องนาที่เขียวขจีเลย เพื่อนบ้านก็ใกล้เคียงเราก็มีหนึ่งหลัง สองหลังกำลังสร้างใหม่นะครับแล้วก็หลังนี้ สี่หลังหลังนี้หลังหนึ่งห้าหลัง แล้วก็หลังตรงข้ามเราอีกหลังหนึ่งหกหลังนะครับที่อยู่ตรงข้ามที่ดินเลย ก็เป็นที่ดินสวยๆสำหรับปลูกสร้างบ้านนะครับปลูกผลไม้ได้ด้วย มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ตรงข้ามที่ดินสามารถดึงน้ำมาใช้ได้ส่วนน้ำที่ใช้ในบ้านเราก็เป็นน้ำประปานะครับ ไฟฟ้าไฟส่องสว่างหน้าถนนอยู่หน้าที่ดินของเราเลยนะครับ สวยครับหา ที่ดินปลูกบ้านนะครับไม่ไกลทะเลไม่ไกลสุขุมวิท แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลำรางน้ำสาธารณะนะครับที่อยู่ตรงข้ามที่ดินของเรา สามารถที่จะดึงน้ำไปใช้รดผลไม้ที่เราปลูกข้างบ้านหรือว่าปลูกหลังบ้านได้เลย วิวดีอากาศดีครับวิวท้องนาอากาศบริสุทธิ์เลย สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมหรือจะขอ location เพื่อเข้ามาดูที่ดินเองก็ยินดีส่งให้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ